สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อข่าวดีสุดเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณในเร็วๆนี้มารับข่าวดีกลับไปด้วยกันนะคะ หากคุณกำลังท้อแท้หมดหวังกับชีวิต ขอให้คลิปนี้สร้างพลังบวก สร้างพลังใจ ให้คุณสามารถก้าวเดินต่อไปข้างหน้า อย่างมีความหวัง แล้วก็มีแรงฮึดสู้กับอุปสรรคปัญหาที่เข้ามาในชีวิต แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ข่าวดีที่จะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกนะคะ Queen of Wands เปิดหัวมานี่ค่อนข้างดีมากๆนะคะ บ่งบอกถึงความก้าวหน้าในหน้าที่การทำงาน หรือสิ่งที่คุณทำอยู่กำลังจะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ความสำเร็จที่จะบังเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ 2ถ้วย อัศวินดาบนะคะ 1ไม้เท้า เป็นไพ่ Judgment Star นะคะ 4เหรียญ Magician 4ถ้วยนะคะ แล้วก็ใบสุดท้าย 8 ถ้วย โดยภาพรวมถือว่าเป็นพลังงานที่ค่อนข้างดีมากๆ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ การพัฒนาการเติบโตที่มันกำลังส่งผลดีกับดวงชะตาของชาวราศีกันย์ คุณจะมีความเก่งรอบด้านนะคะ ทำอะไรก็ดูจะประสบความสำเร็จ ทำงานเก่งจนได้รับคำชม อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้เลื่อนตำแหน่งก็ได้นะ ได้เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง หรือมีการปรับเปลี่ยนหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันเหมาะสมกับตัวคุณมากขึ้นนะคะ ทำงานที่มันเข้ากับความรู้ความสามารถ หรือหากใครที่กำลังมองหางานใหม่ มองหาโอกาสใหม่ๆ ก็มีโอกาสที่จะได้เจอนะ หรือได้รับความไว้วางใจ ได้รับการยอมรับในความสามารถในศักยภาพเพิ่มมากขึ้นนะคะ ได้งานที่ดีที่มีความมั่นคง เป็นงานที่มันเหมาะสมกับคุณ แล้วก็มีโอกาสที่จะเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น มีโอกาสได้ทำงานใหญ่งานสำคัญ ซึ่งถ้าทำสำเร็จก็จะนำพาซึ่งชื่อเสียง เกียรติยศ แล้วก็การได้รับความยอมรับเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะ ก็โดดเด่นมากๆในเรื่องของการทำงาน หรือการทำภารกิจต่างๆ ที่มันกำลังรุ่ร่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ หรือคุณอาจจะได้รับแรงบันดาลใจดีๆ ในการทำงานก็ได้ ในบางครั้งเราอาจจะหมดไฟ หมด passion ในการทำงาน แต่อยู่ๆมันก็มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณฮึดสู้ทำให้คุณมีความกระตือรือร้น มีแรงขับเคลื่อนที่จะทำงานหรือสร้างความสำเร็จให้กับตัวคุณก็ได้นะคะ ความท้อความเบื่อมันก็อาจจะมีเกิดขึ้นบ้างแต่ก็อย่าเกิดกับเรานานเกินไปนะคะ ก็ต้องพยายามปลุกพลังนะ สร้างพลังใจให้กับตัวเรา เพราะว่าความสำเร็จรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอนะคะ มีโอกาสได้รับของขวัญนะหรือสิ่งที่มีคุณค่าทางจิตใจก็ได้นะคะ ของขวัญบางทีอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งของแต่อาจจะเป็นการได้รับการดูแลเอาใจใส่ที่ดีก็ได้นะคะ ได้รับของขวัญได้รับความรู้สึกดีๆ จากคนรอบข้าง จากคนรักหรือคนที่เรามีความสัมพันธ์ที่ดีก็ได้นะคะ อาจจะเป็นการได้รับการดูแลเอาใจใส่ในแบบที่คุณไม่เคยได้มาก่อนก็ได้ มีคนเข้าใจเรามากขึ้น รับฟังในปัญหาหรือสิ่งที่เราอยากจะระบายนะคะ เหมือนมีคนคอยรับฟังเราแล้วทำให้เรารู้สึกโล่งใจสบายใจ การที่เราได้ปลดปล่อยความอัดอั้นตันใจ มันจะทำให้เรารู้สึกดีแล้วก็มีความสุขเพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะมีคนคอยช่วยเหลือคอย support หรือถ้าเป็นเรื่องของความรักสำหรับคนโสดมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่เจอคนที่จริงใจที่จะเข้ามาเติมเต็มในสิ่งที่คุณขาดหายนะคะ อาจจะเข้ามาในแบบของการเป็นเพื่อนกันก่อน เป็นเพื่อนคุยมีคนแนะนำให้รู้จักกันมีพ่อสื่อแม่สื่อที่จะนำพาให้คุณสองคนได้มาเจอกันนะคะ มีโอกาสได้พัฒนาความรักความสัมพันธ์แต่ว่าจะไปได้ไกลแค่ไหนก็อยู่ที่คุณสองคนด้วยนะว่าจะสามารถปรับตัวเข้าหากันได้มากแค่ไหนนะคะ หรือถ้าเป็นความรักของคนมีคู่ ช่วงนี้ก็ดูสดใสความรัก ราบรื่นดีนะคะ แล้วคุณสองคนก็เข้าอกเข้าใจกันดี มีช่วงเวลาดีๆที่ได้อยู่ด้วยกัน แล้วก็ต่างคนต่างแสดงความรักความห่วงใยซึ่งกันและกันที่ดีมากๆนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดวงความรักค่อนข้างมีชีวิตชีวา แล้วก็มีอนาคตที่ดีร่วมกันด้วย หรือหากใครที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ เป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีคู่ค้าใหม่ๆเข้ามา มีหุ้นส่วนทำให้กิจการเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น เหมือน ได้รับความร่วมไม้ร่วมมือทำให้ธุรกิจ ก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะหรือเรื่องของการทำงานก็ได้ที่เราจะมีเพื่อนร่วมงานที่อาจจะเป็นหัวหน้าที่ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จได้ดีมากๆนะคะบางทีงานบางงานเนี่ยเราไม่สามารถทำสำเร็จได้ก็ต้องได้รับความร่วมมือจากแผนกนั้นแผนกนี้นะเหมือนต้องทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มขึ้นก็จะทำให้การทำงานต่างๆลุล่วงผ่านพ้นไปได้ด้วยดีเสมอนะคะแต่สิ่งหนึ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนก็คือเวลาทำงานหรือจะเรื่องอะไรก็ตามนะคะพยายามอย่าใจร้อนนะควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีเพราะถ้าเราอารมณ์ร้อนนะเกิดความหงุดหงิดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยมักจะเผลอทำสิ่งที่มันไม่ดีออกไปนะพอทำแล้วก็ต้องกลับมาเสียใจหรือต้องกลับมาแก้ไขอีกนะคะต้องระมัดระวังเราก็ต้องพยายามควบคุมสติอารมณ์ของเราให้ดีใจเย็นนะคะเจอเหตุการณ์อะไรก็ขอให้มีสติแล้วก็พยายามใช้เหตุและผลให้มากๆก็จะนำพาให้คุณก้าวข้ามวิกฤตปัญหาต่างๆได้ดีหรือสามารถพลิกจากที่เหตุการณ์ร้ายๆให้กลับกลายเป็นเหตุการณ์ที่ดีก็ได้นะคะแล้วก็มีไพ่ Judgment เป็นไพ่ที่เหมือนเป็นช่วงที่คุณต้องรับผลของการกระทำถ้าก่อนหน้านี้คุณกระทำความดีมาโดยตลอดนะคะขยันขันแข็งทำงาน ก็กำลังจะได้รับความสำเร็จที่คุณปรารถนานะถ้าเราขยันเราก็จะได้รับความสำเร็จนะคะหรือถ้าเราขี้เกียจเราทำสิ่งไม่ดีก่อนหน้านี้เราก็ต้องได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะทำดีย่อมได้ดีเสมอทำไม่ดีนะก็ต้องย่อมได้รับผลของการกระทำนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะหรืออาจจะเป็นการสิ้นสุดการรอคอยอะไรบางอย่างก็ได้คุณอาจจะกำลังรอคอยความชัดเจนอะไรบางอย่างเพื่อประกอบการตัดสินใจก็จะได้รับคำตอบนะคะ สิ่งที่คุณรอคอยมันกำลังจะยุติลงแล้วก็มีโอกาสที่จะสมหวังอาจจะเป็นข่าวดีจากคนแดนไกลข่าวดีที่คุณปรารถนานะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังได้แต่ก็อย่างที่บอกไปว่ามันอยู่ที่การกระทำของตัวเราด้วยนะคะ ก็เป็นสิ่งดีๆนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันย์ แล้วก็เป็นพลังงานของ การได้บุกเบิกเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะคะ คุณกำลังบุกกำลังลุยบางสิ่งบางอย่างหรือกำลังดิ้นกำลังวิ่งเต้นนะเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับเรื่องเงินก็ได้นะคะเอาเป็นว่าสิ่งที่คุณบุกสิ่งที่คุณลุยสิ่งที่คุณต่อสู้อยู่มีโอกาสที่จะสำเร็จแล้วคุณก็จะได้รับชัยชนะเป็นของขวัญด้วยนะคะแล้วก็เป็นดวงชะตาที่มีโอกาส ว่าสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังกำลังจะเป็นจริงแล้วนะคะเป็นราศีที่เหมือนทำฝันให้เป็นจริงได้ด้วยความสามารถด้วยศักยภาพของตัวคุณนะคะอะไรที่เคยเหมือนจะสิ้นหวังหมดหวังไปแล้วอยู่ๆมันก็กลับมีความหวังขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะตราบใดที่เรายังมีความหวังยังมีความใจสู้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันจะเป็นไปได้เสมอไพ่กำลังสื่อว่าจงมีความหวังในทุกๆเรื่องนะแม้ว่ามันอาจจะเป็นไปไม่ได้นะคะมันดูยากเสียเหลือเกินเราก็อย่าเพิ่งท้ออย่าเพิ่งคิดลบมันอาจจะไม่ได้แย่หรือเลวร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้ก็ได้อาจจะดีเกินคาดดีเกินความคาดหมายนะคะ ลองลงมือทำก่อนนะคะค่อยๆทำก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้แล้วก็จะมีข่าวดีเรื่องของเงินเรื่องของรายได้ที่จะมีเข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะคะเงินที่คุณหวังไว้มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะยิ่งมีไพ่ Judgment นะคะอาจจะเป็นข่าวดีเรื่องของเงินที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้หวังเงินจากที่ใดมีโอกาสที่จะสมหวังเงินที่เป็นของเราก็จะเป็นของเราบางคนอาจจะไปลงทุนกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อก่อเกิดผลกำไรซึ่งก็ใกล้นะคะที่จะ ส่งผลดีกำลังออกดอกออกผลให้คุณได้ชื่นอกชื่นใจแล้วก็ได้หรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่าการที่คุณจะใช้จ่ายในเรื่องใดนั้นนะคะก็ขอให้รอบคอบให้มากๆใช้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นหรือเป็นสิ่งที่สามารถต่อยอดนะคะในเรื่องของรายได้ให้เพิ่มขึ้นก็จะเป็นสิ่งที่ดีหลีกเลี่ยงพวกค่าใช้จ่ายไม่จำเป็นหรือการเป็นหนี้กับสินค้าฟุ่มเฟือยนะต้องระมัดระวังคือพยายามมีสติในการใช้จ่ายเงินให้มากๆเพราะว่าถ้าเราเหมือนควบคุมสติไม่ได้ก็มักจะใช้เงินตามอารมณ์อยู่เสมอต้องระมัดระวังด้วยนะคะเงินที่ได้มาก็ขอให้บริหารจัดการให้ดีก็จะทำให้สภาพคล่องทางการเงินดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะแล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีกันจะได้ออกจากสิ่งที่มันไม่ดีสิ่งที่มันไม่ใช่เหมือนคุณกำลังก้าวเดินไปสู่ทางเลือกที่คุณเลือกเดินนั่นเองนะคะแม้ว่าเส้นทางนั้นมันอาจจะเป็น เส้นทางที่คุณไม่คุ้นเคยแต่เมื่อคุณตัดสินใจที่จะเลือกทำตัดสินใจที่จะเลือกเดินไม่มีอะไรที่ต้องกลัวอีกต่อไปนะคะและจงเชื่อว่า ทางนั้นจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จได้นะก็ เป็นพลังงานของโชคชะตาที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีไปสู่สิ่งที่เหมาะสมกับคุณมากขึ้นบางทีเราอาจจะต้องละทิ้งอะไรบางอย่างนะคะหรือสิ่งที่เรายึดติด แล้วเรามีความทุกข์เราไม่มีความสุขหรือไม่มีโอกาสได้เติบโตกับสิ่งนั้นเราก็ต้องปล่อยมันทิ้งไปแล้วก็ไป ในเส้นทางใหม่ๆ ไปเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่มันเหมาะสมกับเรามากขึ้นนะคะ อย่าไปยึดติดกับสิ่งเดิมๆที่ทำให้เราไม่มีความสุข จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ปรับเปลี่ยนมุมมองความคิด มองการไกลนะคะแล้วก็มีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิต ก็เชื่อเลยว่าคุณก็จะนำพาตัวคุณไปสู่ความสำเร็จ ไปสู่การมีความสุข แล้วก็สิ่งดีๆที่กำลังรอคอยคุณอยู่ที่ปลายทางเสมอ ก็ขอให้กระทำแต่ความดี คิดดีทำดี พูดแต่สิ่งที่ดีไว้นะคะ โชคชะตาก็จะนำพาคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้น ก็เป็นข่าวดีสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีกันนะคะ ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกานดาพยากรณ์ด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง ฝากช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ พบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา มีคนรักคนเมตตาสุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงปังตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ